หน่วยที่สาม เรื่องประชาคมอาเซียน ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง รู้จักประชาคมอาเซียน ประชาคมอาเซียนเป็นการรวมตัวของ สิบ ประเทศ ซึ่งได้แก่ประเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย บรูไนดารุสลัม เวียดนาม ลาว เมียนมา และกัมพูชา เป็นการรวมตัวของประเทศต่างๆ เพื่อสร้างโอกาส และความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ โดยสัญลักษณ์ของประเทศอาเซียนนั้น คือดวงตาอาเซียน เป็นรูปมัดรวงข้าว สีเหลือง บนพื้นวงกลม สีแดงล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาว และสีน้ำเงิน รวงข้าวสีเหลืองสิบต้น หมายถึงความใฝ่ฝันของบรรดาสมาชิกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งสิบประเทศ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและการมีพลวัต สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคงนั่นเองค่ะ ธงชาติไทยของเรา ธงชาติไทยของเราประกอบด้วย สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเอง ธงชาติประเทศเพื่อนบ้าน ธงชาติประเทศเพื่อนบ้าน ได้แก่ ประเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน ไทยแลนด์ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ลาว กัมพูชา เมียนมา ชุดประจำชาติ ชุดประจำชาติประเทศเวียดนาม ชุดประจำชาติประเทศสิงคโปร์ ชุดประจำชาติประเทศบรูไน ชุดประจำชาติประเทศไทย ชุดประจำชาติประเทศพม่า ชุดประจำชาติประเทศมาเลเซีย ชุดประจำชาติประเทศกัมพูชา ชุดประจำชาติประเทศอินโดนีเซีย ชุดประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์ ชุดประจำชาติประเทศลาว สถานที่สำคัญในประเทศอาเซียน วัดพระแก้ว ประเทศไทย ป้อมปราการอินทรามูรอส ประเทศฟิลิปปินส์ อ่าวฮาลอง ประเทศเวียดนาม ปุโรพุทโธ ประเทศอินโดนีเซีย เมอร์ไลออน ประเทศสิงคโปร์ ตึกแฝดปิโตรนัส ประเทศมาเลเซีย ประตูชัย ประเทศลาว มัสยิดโอมาอารีไซฟัดดิน ประเทศบรูไน นครวัด ประเทศกัมพูชา ชเวดากอง ประเทศพม่า